ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ วันนี้กวางมาทำคลิปนะคะ สิบสอง ราศีประจำเดือนสิงหาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเปิดไพ่ในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักทั้งสามสถานะเลยค่ะ ในท้ายคลิปนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คลิปนี้เป็นของราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้นะคะ จะได้ดูได้ง่ายๆ อ่ะ มาเริ่มกันที่การงานนะคะ ของราศีมังกรค่ะ มีหนึ่งถ้วยนะคะ ราชาถือไม้ค่ะ ไพ่เดอะซันค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ แล้วก็สิบไม้ ใคร ที่สมัครงานไปนะคะ ในบริษัทต่างๆ หรือว่า เออเป็นงานแรกหรือจะเปลี่ยนงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีสิทธิ์เรียกตัวค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะไปอยู่ในขั้นตอนต่อไปเนอะ เออ มันอาจจะมีหลายขั้นตอน อาจจะเป็นขั้นตอนที่แบบสัมภาษณ์ก่อนนะคะ ขั้นตอนไปสอบหรืออะไรแบบนี้นะคะ จะได้เรียกขั้นต่อไปค่ะ ส่วนใครที่ เอ่อ ไปสอบราชการนะคะ หรือว่า เอ่อ สอบอะไรก็ได้ต่างๆ เข้ามหาวิทยาลัยก็ได้ หรือว่า get promotion ก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ กำลังดีเลยค่ะ มีสิทธิ์ได้ค่อนข้างสูงนะคะ ไพ่ไปในทิศทางที่ดีค่ะ เอ่อ แล้วคุณจะเข้าตากรรมการนะ คือเป็นคนที่รู้สึกว่า น่าจะอยู่ด้วยแล้วดีอะ ทำงานแล้วน่าจะสนุก ดูรู้สึกว่ามีความกระตือรือร้น มีความ มีไฟแรงของการเป็นเด็กใหม่เนอะ เป็นลูกี้อะไรเป็นแบบเนี้ย เออ มันก็เลย มีคนอยากจะแบบเอาคุณเข้าไปทำงานด้วยนะคะ เนี่ย เข้าตากรรมการนะคะ ผู้ที่เป็นหัวหน้าใหญ่ในแผนกคุณที่คุณไปสมัคร หรือว่าแม้แต่จะเป็นผู้ประกอบการนั้นๆเลยก็ได้นะคะ อืม ส่วนใครที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ หวังที่อยากจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาในแบบ ถ้าเกิดว่าฉันได้โปรเจกต์นี้นะ ฉันจะแบบเฉิดฉายแน่นอนเลยอะไรเงี้ย มีสิทธิ์ได้นะคะ ในสิ่งที่หวังอะไรที่มันเริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกัน หรือจะมีคนเอาโปรเจกต์มาให้คุณทำและสร้างชื่อเสียงให้คุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นที่รู้จักของบริษัทก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าบริษัทนั้นๆเป็นอะไรที่มัน เอ่อ แมสมากๆนะคะ อย่างเช่นแบบ เออ ทำกงทำเกมอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจ คุณ ถ้าเกิดคุณทำตรงเนี้ย คุณอาจจะดังเลยก็ได้นะคะ อืม มันมีไพ่ The Sun เข้ามาค่ะ อ่ะ แล้วถ้าเกิดใครที่อยู่ในระดับผู้ประกอบการอยู่แล้ว เป็นหัวหน้าอยู่แล้วนะคะ ไม่ค่อยไว้ใจใครให้ใครมาทำงานเลยค่ะ แบกทำงานอยู่คนเดียวสิบไม้เลยตรงนี้นะคะ ถามว่าเหนื่อยไหม ก็คงเหนื่อยแหละ เนอะ แต่ ถามว่าจัดการได้ดีไหม จัดการได้ดีค่ะ ทำได้ดีเลย เพราะว่าเป็นราชาถือไม้นี่ ไม่ว่างานอะไรอะทุกอย่างเอาอยู่นะ แต่นิดนึง อีกนิดนึงเลย ก็คือน่าจะไว้ใจคนรุ่นใหม่บ้าง อาจจะมีคนเข้ามาในแผนกคุณที่เป็นคนใหม่ๆ รุ่นใหม่เนอะ ไฟแรง คุณไม่ไว้ใจเขาเลย คุณไม่ให้ใครทำงาน คุณทำงานอยู่คนเดียวก็ได้นะ เนี่ย ให้งานเขาหน่อยค่ะ อืม เขาดูคุณในภาพลักษณ์ของเขาคุณอาจจะรู้สึกว่า น่าจะแบบเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อหรืออะไรแบบเนี้ย อืม แต่ให้เถอะให้งานเขาวันหนึ่งเขาจะตอบแทนเราที่ดีค่ะ อืม ให้งานให้โอกาสเขาเนอะเด็กมันแรงอ่ะ ไฟไฟมันแรงอ่ะ ไงก็ต้องแบบต้องผลักดันนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเมื่อกี้กวางพูดถึงสอบราชการไปแล้วใช่ไหมอืมอืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของนี่กัน ช่วงนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดใครราศีมังกรเรื่องของการงาน ทำงานทำโปรเจกต์ต่างๆ แล้วรู้สึกว่า เออ จะได้ไหม ผู้ใหญ่จะให้คำปรึกษาไหม ไปค่ะ ไปหาผู้ใหญ่ค่ะ ช่วงนี้ไปเลย เข้าไปแบบนอบน้อมแล้วก็ถามเขา แน่นอนคุณได้รับการตอบรับแน่นอนนะคะ ส่วนใครที่ เอ่อ มี ที่อยู่ ได้อะกวางคิดว่าเจ้านายจะเอ็นดูนะ ใครอยู่ในแผนกนั้นๆนะ ที่เป็นราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้เจ้านายเอ็นดูนะ เข้าหาเจ้านายบ่อยๆเลยค่ะ อาจจะได้งานที่ดีมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำให้กับการเงินของราศีมังกรนะคะ ไม่ใช่การเงินสิกวางพูดผิด การงานราศีมังกรค่ะ อ่ะ มีไพ่อะไรมั่ง หนึ่งดาบค่ะ เนี่ยคุณไม่ไว้ใจจริงๆนะเนี่ย ไม่ไว้ใจเด็กๆที่เข้ามาใหม่ กลัวว่าเขาจะทำทำงานไม่ดี อ่ะ มีไพ่อะไรบ้าง มีไพ่หนึ่งดาบนะคะ แล้วก็ เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ นี่เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ไพ่ราชินี เอ่อ ถือเหรียญนะคะ เหมือนคุณค่ะ คุณไม่ไว้ใจจริงๆเนาะ ให้เด็กรุ่นใหม่มาทำเนาะ บางทีลองถ้าเกิดกั้นใจนิดนึงอ่ะ กั้นใจเลยแบบตัดใจไปเลยแบบว่า ลองให้เขาทำก็ได้ ลองให้เขาทำ บางทีอ่ะ เขาจะทำได้ดีกว่าเราด้วยซ้ำเนาะ อืม ถึงแม้เข้าใจว่า เนี่ย คุณน่ะ น่าจะมีสัญชาตญาณแหละ คุณว่าคุณมีสัญชาตญาณในการที่แบบ รู้ว่างานไหนควรทำแบบไหน สามารถตัดสินใจอะไรได้ คุณมีสัญชาตญาณของคุณอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการงาน เออ ดังนั้นคุณเอาตรงเนี้ยมาใช้ อย่าไปมองแบบในรูปลักษณ์ของภายนอกเนาะ อย่าไปมองรูปลักษณ์ของภายนอกที่ว่า โอ้โห เด็กใหม่นี้มันไฟแรงกระตือรือร้น แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หมดไฟ อะไรแบบเนี้ยอย่าไปมองในรูปของภายนอกนะคะ ให้มองเข้าไปถึงกึ๋นข้างในเนาะถึงกึ๋นข้างในว่าเด็กคนนี้เขามีอะไรดี อืมเขาอาจจะมาช่วยแบ่งเบาภาระให้คุณก็ได้นะคะ ในอนาคตเนอะหรือเขาอาจจะเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆให้คุณก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าเออโปรเจกต์นั้นๆนะดันเข้าตาคุณแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันน่าจะดังเนอะอันเนี้ยมันน่าจะดีมันน่าจะเด่นนะมันน่าจะสำเร็จนะคะ อืมเขาอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้คุณก็ได้ค่ะ อย่าไปห่วงแต่แค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เขามี อืม สอนค่ะ สอนให้เขาให้เขาเออดูอะไร เออให้เป็นเนาะดูงานให้เป็นทำงานให้เป็น ไม่ใช่แบบ เออ นั่งเฉยๆแบบไปทำงานอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องทำงานให้เป็นด้วยนะคะอ่ะในเรื่องของการงานจบไปแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของการเงินกันนะคะ อันนี้กวางจะแยกไพ่ไว้นะอ่ะในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเห็นไหม เห็นหมดไหมเอ่ย มันน่าจะได้เนาะ ขี้ออกมาได้ อ่ะเรื่องของการเงินจะมีไพ่ห้าไม้นะคะ แล้วก็มีเจ็ดไม้ค่ะ มีแฮงแมนค่ะ มี three ใช่ไหมสามไม้ค่ะ และก็มีเก้าไม้นะคะ ช่วงนี้งาน เอ่อ เงินนะ ถามว่าติดขัดไหมก็ติดขัดนะ ติดขัดพอสมควรนะคะ อาจจะต้องแบบ อืม ช่วงนี้ต้องแบบทุ่มทุนในการทำงานหน่อยค่ะ เออทำงานเพื่อทำเพื่อให้ได้เงินนะคะ บางคนแบบว่าจะหาหาหาเขาเรียกว่าอะไรนะ หาโชคลาภหรือว่าเฮ้ยทำยังไงอยากจะได้เงินเยอะขึ้นต้องทำงานค่ะ ต้องทำงานมันมีไพ่งานทั้งนั้นเลยต้องทำงานค่ะ ถ้าคุณทำงานแล้วจะได้เงินเนอะมันก็คือเป็นสมการที่ที่มันค่อนข้างตายตัวอยู่แล้วว่างานเท่ากับเงิน เงินมันก็อาจจะมาเท่ากับหยาดเหงื่อก็ได้นะคะ อืม ดังนั้นเราก็ต้องเหนื่อยถึงจะแลกมานะ จะอาศัยที่แบบถูกรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> มันก็ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็มาดูนะคะว่าถ้าเกิดตอนนี้ใครถามถึงคนที่ติดหนี้คุณไว้เนอะมา มาเคยมายืมเงินคุณเนี่ยแหละ แล้วติดหนี้คุณ ยากที่จะทวงคืนค่ะ <laughs> ยากที่ทวงคืน คุณก็คงต้องรอเขาต่อไปนะคะ <laughs> รอเขาต่อไปนะ อืม เอ่อ หรือว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะคะ บางทีคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไง เอ่อ รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว เห็นไหม มีเก้าไม้ถืออยู่คนเดียวเนอะ แล้วก็ข้างหลังนี่คือทำไปแล้ว อาจจะเป็นรายจ่ายก็ได้ นี่อาจจะเป็นรายจ่าย แล้วนี่กำลังจะเป็นรายจ่ายอีกอันนึงนะคะ ถ้าเกิดไปปักข้างหลังครบแล้วเก้าอัน ก็เท่ากับว่าเราจ่ายไปละเก้าอัน <laughs> ก็เป็นได้ค่ะ ได้เหมือนกันเนอะ ใครที่แบบติดอยู่ ยากที่เขาจะมาคืนนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังคงติดอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ส่วนใครที่จะให้คนใหม่ห้ามเด็ดขาด ห้ามให้ยืมเด็ดขาด ถ้าไม่อยากมีปากมีเสียงกับญาติพี่น้อง ถ้าไม่อยากมีปากมีเสียงกับเพื่อนนะคะ ดังนั้นห้ามค่ะ อันนี้มันเป็นกฎอยู่แล้วเนอะ <laughs> ที่ทุกคนน่าจะรู้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา เอ่อ เปิดไพ่เพิ่มค่ะ คำแนะนำในเรื่องของการเงินราศีมังกรค่ะ ขอสามใบเนาะไพ่ อืม เห็นไหม <laughs> ใครๆก็อยากจะมายืมคุณเนาะ ใครๆก็อยากจะมายืมคุณ เพราะคุณอะไรคุณแบบใจดี คุณรู้สึกว่า มีแต่คนมองข้างนอกว่าคุณเนี่ยแหละ โอ้โห มีเงิน มีกระตังนะคะ รู้สึกว่า เออ ใช้ของดีราคาแพงนะคะ เขาก็มองกันแน่นอนเลยค่ะว่าคุณมีเงิน แต่จริงแล้วคือการเงินมันค่อนข้างอึดอัดมากเลย ทีนี้การเงินมันรู้สึกว่ามันไม่คล่องเลยนะคะ มันมีแบบดาบเต็มไปหมดเลยค่ะ มันไม่ได้คล่องนะคะ ทุกคนน่ะเข้ามาเพื่อที่จะยืมเงินเข้ามาด้วยผลประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างใจดีอ่ะ ดังนั้นไพ่มันเหมือนมาแนะนำว่ามันสะท้อนถึงตัวคุณนะคะ ว่าคุณเป็นยังไง คุณอย่า ตกปากรับคำใครง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ตัวเองเป็นหนี้หรือไม่อยากให้ตัวเองต้องแบบมาเครียดแบบนี้นะคะ อย่าไปรับปากใครง่ายๆนะคะ อย่า โอ้ยเขามาแบบ ยังไงอ่อนโยนอะไรแบบเนี้ย เราอะใจอ่อน เป็นคนใจอ่อนค่ะนะ เป็นคนเซนซิทีฟไง ใจอ่อนเห็นเขาร้องไห้ไม่ได้เลยนะคะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ ต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะ อ่ะ เรื่องของการงานเสร็จละ เดี๋ยวเราไปต่อในเรื่องของความรักกันค่ะ มาต่อกันเรื่องของความรักค่ะ กวางเปิดไว้สองสถานะแล้วนะคะ มีความโสดค่ะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าคนคุยนะคะ โสดนี้อาจจะมีคนคุยก็ได้ หรือคนเข้าเพิ่งเข้ามาแล้วอาจจะไม่ได้ตกลงเป็นอะไรกัน แต่ถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่สถานะไหนก็สามารถดูได้ทุกสถานะเลยนะคะ แล้วก็เอามา adapt กับตัวเองนะคะ ว่ามันตรงไหมอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่โสดก่อนเนาะ โสดมีอะไรบ้างมีแปดเหรียญค่ะหนึ่งดาบค่ะเก้าดาบแล้วก็ The Chariot นะคะ คนราศีมังกรเนาะ <laughs> ขยันทำงานมากเลยช่วงนี้นะคะ เหมือนเขาสอดคล้องกับในเรื่องของการงานมากๆเลย พยายามทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ เพื่อเหมือนจะเริ่มต้นในชีวิตใหม่อะค่ะ อืม ช่วงนี้บางทีไอ้เรื่องของความเครียดที่มาเนี่ยอาจจะมาสะสมจากเรื่องของการงานก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็เออหรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักในในในรูปแบบที่ผ่านมา อืม ก็เลยยังเครียดอยู่ ยังคงมีความเครียดสะสมนะคะ ยังไม่อยากไม่ move on สักที มันมีไพ่หนึ่งดาบกับไพ่เก้าดาบมาบวกกันเป็นสิบ สิบดาบ ก็จะแบบ บางทีนะต้องระวังด้วยนะคนราศีมังกรคนโสดนะระวังจะไม่สบายระวังจะป่วยนะคะล้มป่วยเอาเพราะว่าแบบว่าเจ็บเพราะรักเนอะตอมใจอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นแบบในเรื่องของเรื่องเก่าๆอย่างนี้ได้ค่ะมีคนเข้ามานะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมชาวราศีมังกรมีค่ะมีมีมี มีคนเข้ามาคนนี้ค่อนข้างมุ่งมั่นเลย มุ่งมุ่งมั่นมากๆเหมือนกับ คือแบบพยายามแบบชนะใจเราให้ได้คือแบบเข้ามาแบบลุกสุดๆนะคะเพราะเขาเป็นคนที่แบบว่าต้องการเอาชนะเนอะอืมแล้วคนนี้นะคะจะเป็นคนที่ ต่างชาติต่างภาษาค่ะนะเอ่อต่างความคิดต่างสังคมก็ได้ค่ะคือเอาเป็นว่าเขามีความต่างกับเราค่อนข้างเยอะอะค่ะในเรื่องแบบนี้เนาะอ๋อในเรื่องของบุคลิกหรือเรื่องของวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ค่ะอืมคนคนนี้เขาจะเข้ามา เออเข้ามาแบบอืมเติมเต็มในชีวิตให้เราก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าคำแนะนำเป็นยังไงของคนโสดขอคำแนะนำหน่อยค่ะคนโสด คำแนะนำคนโสดค่ะ อ้าวอ้าว อ่ะ บางทีเนาะ เราก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาบ้างนะคะ เลิกเอาขาไปผูกกับไว้กับต้นไม้ได้แล้วจ้าแฮงแมน <laughs> คือเราอะ สิ่งที่คุณเครียดนะตรงเนี้ยกวางคิดว่ามันเป็นเรื่องเก่าๆค่ะ มันเป็นเรื่องเก่าๆในอดีตที่ผ่านมาแล้วและคุณยังคงเครียดอยู่คุณยังคงเอาเก็บมาคิดอยู่หรือในความรักหรือในปัจจุบันของคุณเนี่ยแหละรู้สึกว่ามันไม่ได้สมหวัง มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดคุณก็เลยเอาแต่ทำงานโฟกัสแต่งานโฟกัสแต่เงินตรงนี้ก็ได้นะคะอืม แล้วก็เอ่อตรงนี้เนาะพยายามตัดมันออกไปนะคะเรื่องที่มันเป็นเรื่องเครียดเรื่องอะไรทั้งอย่าง เออหลายๆอย่างความรักเก่าๆตัดมันไปอะไรที่มันรักชอบข้างเดียวตัดออกไปค่ะ คนคนนี้นะ อาจจะเข้ามาแล้วพัฒนาได้นะคะแน่นอนว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วเป็นคนที่ต่างชาติต่างภาษาแน่นอนค่ะอาจจะเจอทางออนไลน์ได้นะคะอาจจะเป็นแอปหาคู่อะไรต่างๆก็ได้ที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะอาจจะเจอได้เหมือนกันอาจจะมีการเดินทางแต่ช่วงนี้อาจจะเดินทางก็คงอาจจะค่อนข้างยากค่ะถามว่าความสัมพันธ์นี้นะในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสพัฒนาค่ะเขาดูเหมือนเป็นคนนักรักเนอะจะเป็นแบบนักรักมุ่งมั่นนักรักอะแต่ว่าลองให้โอกาสเขาหน่อยค่ะลองค่อยๆศึกษาดูใจไปทุกครั้งเลยนะกวางเวลากวางดูดวงนะกวางจะแบบไม่อยากให้ทุกคนแบบ เออแบบมุ่งมั่นหรือโฟกัสไปในเรื่องของแบบอย่างเอ่อในเรื่องของคู่รักแบบเดียวว่าเขาจะต้องเป็นเนื้อคู่เขาจะต้องเป็นอยากให้ค่อยๆศึกษาไปดีกว่าเออจะเนื้อคู่หรือไม่ใช่เอาเป็นว่า ให้คบกันแล้วแล้วรู้สึกส่งเสริมกันไปในทางที่ดีแบบนี้จะดีกว่าไหมลองลองคิดดูนะเออลองคิดดูนะว่าแบบเฮ้ยถ้าเขาแบบส่งเสริมฉันไปทางที่ถ้าเกิดว่าเออเราทำงานอย่างเงี้ยแบบโปรเจกต์นี้แล้วเขาก็แบบเออคอยมาแบบเอาข้าวมาให้กินหรือว่าโทรมาถามว่าเหนื่อยไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ถ้าเขาทำทุกอย่างจากใจแบบเนี้ย เฮ้ยมันถือว่าเจอคนที่ดีมากเลยนะอ่ะในยุคสมัยนี้เนาะอ่ะเราก็ต้องเปิดใจนะคะอ่ะจบไปแล้วค่ะคนโสดเดี๋ยวเรามาต่ออ่ะเดี๋ยวกวางเอาไพ่นี้เก็บก่อน เรามาต่อกันเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะอืม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีอะไรบ้างมีแปดถ้วยนะคะมีห้าเหรียญค่ะแล้วก็ห้าถ้วยค่ะ Judgment ค่ะโอ้ คือแบบราศีมังกรสงสารมากเลยอ่ะอืมใครอยู่ในสถานะนี้นะบอกหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยสบายดีหรือเปล่า คือเหมือนกับว่า คุณนะหรือไม่ก็เขาเนี่ยแหละเป็นฝ่ายที่ต้องตามอ่ะเป็นฝ่ายที่ต้องยอมอ่ะ คือคุณยอมเขาตลอดเวลา อืมอ่ะสลับกันได้นะอาจจะกวางพูดไปว่าเออ เราฝ่ายราศีมังกรเป็นถูกกระทำก่อนแล้วกันเราเป็นคนแบบยอมเขาตลอดเวลาเนาะ พยายามทุกอย่างเพื่อให้แบบ ให้อยู่ในสายตาเขาอะ อืมเพราะบางทีความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเหมือนคู่ คู่กันอะจริง <laughs> อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้นะเพราะมี judgment ขึ้นมา judgment มันหมายถึงการกระทำมันเหมือนคามาใช่ไหม มันก็อาจจะเป็นคู่กันก็ได้ค่ะอืม เขาอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมกับเราก็ได้แล้วจำเป็นจะต้องมาชดใช้เวรชดใช้กรรมกันในชาตินี้แล้วมันขาดกันไม่ได้อะเพราะมี judgment อะมันขาดกันไม่ได้จะตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดตัดเท่าไหร่เดี๋ยวก็แบบเนาะ ก็ต้องแบบ เข้ามาเจอกันเจอกันเหมือนเดิมอยากจะออกเท่าไหร่ก็ออกไม่ได้เนาะ อืมหรือไม่ใครที่ยังอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆตรงนี้ ไม่ออกไปสักทีคืออยากจะออกอะคือแบบบางทีก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดถ้ากลับมาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดบางทีก็ เพราะว่าอยากจะเดินออกเพราะว่ากลัว กลัวเจ็บ อืม อยากจะปล่อยวางอยากจะปล่อยวางความสัมพันธ์เนี้ยอยากจะพอแล้วก็ได้นะมีบางคนกวางคิดว่ามีบางคนนะกลุ่มหนึ่งนี่แหละของชาวราศีมังกรเนอะอยากรู้สึกปล่อยวางอยากจะทิ้งมันแล้วอ่ะอยากจะตัดสินใจที่จะเดินออกมาแล้วนะคะอยากตัดสินใจที่จะเดินออกแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ยฉันไม่เอาแล้วอ่ะฉันพอแล้วเพราะว่าอยู่ไปก็มีแต่ความเจ็บปวดนะอยู่แบบเนี้ยก็มีแต่ความเจ็บปวดกลับมาก็เจอแบบนี้อีก นะคะวันๆก็ต้องมานั่งตามเขาแทนที่จะบอกว่าความรักมันไม่จำเป็นต้องให้ใครตามใครเนาะความรักเราควรที่จะ จูงมือแล้วเดินไปด้วยกัน <laughs> กวางดูแบบว่าดูนวนิยายเกินไปไหม แต่ว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ เราไม่ควรที่จะทิ้งกันไว้ เออ ข้างหลังเนอะอ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนอะว่า ไพ่จะแนะนำอะไรให้กับ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาดูสิ ไพ่มันใหญ่มากเลย อ่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตัดได้ตัดค่ะ อืม มันเหมือนกับว่าไพ่เชียร์และแนะนำนะคะ ของคนราศีมังกร เชียร์ให้ตัด เราควรถ้าเราในเมื่อเราตัดสินใจที่เราจะเดินออกไปแล้ว เราไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดนี้แล้วนะ เราต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาด เพื่อที่จะตัดวงจรของคำว่ากรรมตรงนี้ค่ะ อืม เราต้องเด็ดขาด ตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ที่ต้องเด็ดขาดไม่ใช่เขา เรา เข้าใจว่าถ้าคุณไม่ตัดวงจรนี้ วงจรใหม่มันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย วงล้อเหมือนกงล้อชีวิตค่ะ เหมือนแบบมันคือโชคชะตาชีวิตที่หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ ในวันนี้มันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดในวันนี้คุณไม่ได้แบบตัดวงจรตรงเนี้ย จุดสตาร์ทอันอื่นอ่ะ มันจะไม่เริ่มต้นขึ้น นะ อืม ไพ่ตรงนี้มาบอกอยู่แล้วค่ะ ไพ่ Page of Wands อ่ะ เด็กถือไม้คือการเริ่มต้นใหม่ มันคือ beginning เนอะ new begin นะ มันคือการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ถ้าเราตัดวงจรตรงนี้ได้นะ วงจรอุบาท เออ ความเรียกวงจรอุบาทแล้วกัน นั่นน่ะ ถ้าเราจะตัดวงจรนี้ได้ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ กวางยินดีล่วงหน้าเลยนะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันค่ะ เอ่อ คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ อ่ะ พอดีไพ่มันใบใหญ่ค่ะ กวางก็เลยเปิดแค่สองอันไว้ก่อน อ่ะ คนมีคู่ อ่ะ เห็นไหม กวางเลยต้องไปแอบสับเอง เพราะว่าแบบ สับแล้วดีดตลอด อ่ะ มีไพ่นะคะ มีราชินีไม้นะคะ อ่ะ ราชินีไม้ อ่ะ เดี๋ยวมาใกล้ๆกล้องหน่อย อ่ะ ราชินีไม้ค่ะ แล้วก็มีถือเหรียญ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็มีเด็กถือถ้วย ช่วงนี้รู้สึกหึงหวงกันใช่ไหม ใช่ไหม เพราะว่าด้วยความที่คู่ของตัวเองหรือไม่ก็ตัวคุณนั่นแหละ มีเสน่ห์ไง มีเสน่ห์ดึงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามมากๆเลยในช่วงนี้ คนเขาก็อยากจะเข้ามานะคะ เออ คนก็อยากจะเข้ามาหาคุณแหละ อืม และใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ ถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งเนาะ อาจจะมีกวางไม่อยากตีว่าเป็นเป็นอะไร third relationship หรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือแบบ third party กวางอยากจะแบบว่าเออถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรร่วมกันอ่ะเอามาทำได้นะเอามาทำเพื่อให้แบบ เพื่อให้ให้มันรู้สึกว่าให้กลับมารู้สึก puppy love อีกครั้งอีกครั้งอ่ะอันนี้มันคือแบบ feel แบบรักแบบเด็กๆเนาะเออบางทีอ่ะในคนมีคู่อาจจะแต่งงานกันมานานแล้วไงอาจจะอยู่ด้วยกันมานานแล้วมันรู้สึกความรู้สึกมันเริ่มแบบ ถดถอยลงมันเริ่มแบบ น้อยลงไปเนอะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างมันมันเฟดลงมันจางลงอะไรอย่างเงี้ยเออเราต้องมาเติมอะไรทุกอย่างให้กันนะคะในสิ่งอะไรที่มันคุณจินตนาการไว้อะอะไรก็ได้ที่จินตนาการไว้อาจจะเป็นเรื่องของเรื่องแบบเออเปลี่ยนเออแบบเล่าร้อนในเรื่องของบนเตียงบ้างก็ได้นะอันนี้กวางพูดแบบสิบแปดบวกนะคะเพราะคิดว่าน่าจะมีแบบผู้ใหญ่ดูนะอันนี้อืมอาจจะแบบเออเร่าร้อนในเรื่องของบนเตียงก็ได้เนอะเพื่อที่จะเปลี่ยนบรรยากาศเนอะเอออืมแล้วก็มีความคิดว่า เนี่ยแหละ <laughs> เขินอะพูดไปแล้วเขินอ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเรามา ดูคำแนะนำดีกว่า คำแนะนำ The World ทำอะไรที่แตกต่างอะมันต้องทำอะไรที่แตกต่าง The Star แล้วก็สามเหรียญค่ะ อืมเราควรแบบพอมันอยู่ในจุดนี้ใช่ไหมมันเกิดภาวะที่ตึงเครียด มานานนานและอาจจะได้สักระยะหนึ่งละคนคนมีคู่ราศีมังกร เปลี่ยน ต้องลองมาคุยกัน มาพูดมาคุยกัน อย่างน้อยอ่ะเปิดเผยความคิดกัน มันเป็นอะไรที่ความรู้สึกอ่ะมันอยู่ข้างในเนอะ ความรู้สึกอย่างแบบความรักมันเป็นเขาเรียกว่านามธรรมทุกอย่างมันคืออยู่ข้างในมันไม่มีสเกลมาวัดได้ดังนั้นถ้าคุณไม่บอกอ่ะ ฝ่ายตรงข้ามเขาจะรู้ได้ยังไง มันก็คือมันคือความในใจมันก็ยังเป็นความในใจอยู่อย่างนั้นนะถ้าเกิดไม่บอกออกมา พูดค่ะต้องพูดนะต้องบอกออกไปนะคะบอกออกไปค่ะว่าแบบอืมว่าต้องการอะไรว่าอยากจะทำอะไรเนาะมีไพ่เจ็ดถ้วยมาอยากทำอะไรอยากทำอะไรก็บอกถ้าไม่พูดไม่คุยไม่ ไม่เปิดเผยความในใจซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็จะอยู่ในภาวะเนี้ยค่ะตึงเครียดอยู่อย่างเงี้ย ต่างคนต่างห่วงพื้นที่ของตัวเอง เนาะตัวเองก็ห่วงเรื่องส่วนตัวของตัวเองกลายเป็นแบบ ทั้งที่จริงแล้วอ่ะการมีคู่นะคะอย่างเอออย่างคนที่แต่งงานไปแล้วอ่ะความลับ มันจะน้อยลงจริงไหม ยิ่งคนมีลูกแล้วนี่คือยิ่งน้อยลงเลยความลับ คือแทบจะต้องแบบทุกอย่างต้องทำต่อหน้าลูกเลยด้วยซ้ำนะคะเออ เนี่ย ต้องเอามาคุยนะคะ ต้องเอามาพูด เอามาคุย เอาความลับมาเปิดเผยนะคะ ความลับไม่ได้ความลับอะไรหรอก ความลับก็คือความรู้สึกคุณในใจว่าคุณอยากทำอะไรนั่นแหละ อืม พูด เอามาพูดมาคุยนะคะ อ่ะ จบไปแล้วค่ะในเรื่องของความรักนะคะ สามสถานะเลยนะคะ กวางฝากกด subscribe ให้กวางด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้กวางด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ เดี๋ยวไปตามต่อคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ